สบายดีพี่น้อง มานั่งหัวควันนั่นลูกเคยเห็ดอันนี้ให้แม่เฒ่านะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็อดหัวบ่ได้
สบายดี
สบายดีเบิดคู่หม่องคู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ยคันเจ้าของเห็ดอันเขาเบิ่งอะนะ กรุณาตัดลงให้แม่เฒ่าอีกนะเด้อคอสิหักเลย
โพดโพเนาะ
ได้ยิน มันโต
อันโตเพิ่นเฮ็ดมื้อวานนี่เด้พี่น้อง เพิ่นขึ้นมาแต่เฮ็ดงานแล้วเพิ่นมาเทปูนให้นะ
เออฮะก็เห็นเมื่อวาน
เทสูง
หากระโทหายน้ำกระบอทันทุกขี้ดินตุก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 ปลาปูนมาเทลงเลย
นี่บ่
เทลงก็เทลงบักจังเลิกๆ
บ่อันนี้เลิกนะบ่เป็นหยังบ่ปานใดดอกอันนั้นตีเตเว
กูย่อจะบ่ขึ้นมันก็เป็นย่อมึงตี
สงสัยเบิ่งมาสิว่าคิดในใจแม่เฒ่าคือมักไส้กูแท้กูสิเฮ็ดแม่เฒ่าน่ะงอม
เขาเอิ้นหยังกับแม่อันนี้น้ำเจ้านะ
นี่ไส
เฮ็ดหยังอันนี้
ควักพายพี่น้อง
กวักฝาย
ควักพายสิคนนะเด้อันคนแล้วมันบ่พอแล้วควักใส่
หลาย
อ้าวขาดอีกแล้ว
ไม้
หลายขั้นตอนอู้ยปวดหัวนำเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ด
พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่ามันยังลายอลีนะมันยังเหมือนคอเคส
แงนเอาสูงพะโลพะงานบ่ปกตินะมันต่ำ
ปกติมันสิต่ำๆนะพี่น้องเอ้ยอันนี้นะมันสิบ่สูงปานนี้เฮาเห็นของหญ้าแล้วเฮามาเห็นของมีเหมือนเฮามานั่งหัวควัน ถ้าแม่นเห็นอันนี้สูงอีกเห็นก็สิตลกเนาะ
เพิ่นยืนเอาบ่
ให้มันสมดุลกันน่ะนะ
อันมียังเมื่อสิได้ยื่นควักพุ่นละเด้อ
แต่หันก็ยังไหวหนาไหวล่างอยู่
เพราะมันอ่อนเนาะมันสูง
ตัวนี้นะพี่น้อง
สูงมันก็เนื้อเลยเนาะ
เอาออกแล้วเอาออกอีกแล้วเลยเด้บัดนี้พี่น้อง
ยังแล้วบ่นี่นะยังควักใส่อยู่นี่พี่น้องมันบ่พอ
ยังบ่ทันได้แล้ว
โอ้ย
บ่พอหายบ่พอ
ฮักก็ได้สี่โล
ซุเพิ่นสิตัดเสื้อดำนุ่งพี่น้องบัดแล้วจักยามได้แหละ นั่ง
เอ้า
น้องแคทก็เขามาเล่นเขามานั่งหัวควันแม่ใหญ่เหมือน
บอกป้าวะเอาอันแพร่หยางมาตัดเสือนี่เด้อ อีป้าบ่จ้าว่าซั่นเมื่อรอบหน้าก่อนสิลากมาจากโคนว่าผู้ป้านะ เราตั้งไว้เด้
แพ้ขาวบ่
ฮะ
ตามแพ้ขาวแมันบ่
เออ เราต่ำแต่ละปีนะเขาเอาไปตัดนะ เราน่ะบ่ได้นุ่งดอกเราผู้ต่ำนะลูกนั่นเราไปผู้ละโตสองโตปีแล้วนี่ไข่ก็เอามาสองโต
มึงสิเมื่อล่ะ ไปหาเห็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อเห็ดกินแหละพี่น้องยันบอกไข่บ่ปิ้งปลาให้
ยันบ่ไข่บ่ปิ้งปลาเฮาก็สิอัน ไปปิ้งปลาโตที่ไปน้องหำแหล่ไปตึกกับน้องแคทนั่นแหละ เอิ้นน้องแคทซะไผบอกมันน้อย
ไปฮอดแล้วป้าน่ะแล่นแซวแซวอยู่อันนั้นน่ะตื่นๆนะตึกน่ะไม่ทำแล้วก็ยังเกี่ยวเอาอยู่ ตึกแล้วมันเละ ได้เสยว่าขี่มันลงไป
ปลาหลายวะ
แต่แค่เขาได้เสยจะถีมันลงมานะมัน
ไป
กองปลาแซวแซวอยู่ตึกน่ะไม่ทำแล้วก็ยังจอบอยู่อันนี้
เมื่อ หัวถาเห็ดกินน่ะไปเมื่อ
ใช่ น่ะเลย
แคทเพิ่นเข้ามา โอ้ยอยู่มืดๆก็เสียบเนี่ยไพ่เฮือนไพ่น่ะเฮ้ย มึงดูพี่น้องนักกับต้นกระโตแห้งหนังจนง่ายปะงังได้ดิ ถ่ายนะบ่ทันพี่น้องเอ้ย โพดโพ
ว่าถังไม้ พูดกับโพดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอนขึ้นโอนขึ้นเอือบและ
ยังสบายดีพี่น้อง
คือมีเอิบ เอาข้าวซ้ำมาเทใส่น้องสลายเห็นยังนั้น
ป้าจะกระ
ป้าน้องทำแหล่ไปตึกกับน้องแคทนะพี่น้อง ผู้เดียวเธอได้อันนี้นะ ในปักลายพี่น้องเอ้ย
หลายเติบ
หากเฮาบ่ได้ไปนำเขา
มื้อหน้าเฮาจังไป
มื้อหน้าจังไปบ่
หาหน่อไม้พร้อมตึกสะดุ้งพร้อม เอาไปทุกอย่าง
ปิ้งหลายเติบโลดอันสิเอาหมักถั่วมาตำกินกับพี่น้องเอ้ยหมักถั่วอยู่ตู้เย็น นี่ปลาอันนี้ปิ้งแซ่บ มีแต่ปลาขาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปตึกกับน้องแคทกับบ่าวไข่กับน้องเอิญนั่นแหละ
ปลาขาว กินอยู่บ่ตัวนี้กะ
แต่คันสิกินกับปิ้ง
มื้อหน้าเฮาจังไป
สวัสดีอีกเทื่อพี่น้อง เฮ็ดหยังเฮ้ย คือเม็ดแต่เพกปานกบแต่
ปาดหมักถั่วตำ อาหารแรงปิ้งปลาตำหมักถั่ว มีดก็อีหยังกันนี่ปาดอีหยังกับบ่เข้าก็รูดก็รูดขนาดหมักถั่วโอ้ย
ตัวมีตัวเอามาเก็บเมื่อวานนี้ตัวนี้นะ
ไปเก็บมาแต่ไสคือว่ามีดทั้งสองดวงอันนี้
ตัวงามหน่อไม้แม่นอยู่กับตา
มื้อต้นเขาเก็บอยู่หลังห้องน้ำต้นนะไม่ใหญ่กว่านี้ เขาเฮ็ดเสียแต่เหอะแต่เป็นปีแล้วมันอยู่ในหลังห้องน้ำ
มีแต่มึงหาผ้าไปถิ่มบ่เลย
เป็นปีแล้วนะ
ก็เดี๋ยวว่ามันสิน้อยบักทานไปยังบักลาย เฮาจะกินปิ้งกบ มันหนักนานสุกเนาะ มันทางนานสุกอยากมันทางนานสุก
เนี่ยปวดแต่พูด ปวดแต่พูดค้างข้างหนึ่งมันก็สุดเลย
โพดโพ
ต้มสม ผักอันนะ อ่อม
นี่เฮาจะกินผักอันนี้
กินเลยเนี่ย
ต้มเมื่อกี้ก็ผักสองผา
ปิ้งกบ
พี่น้อง ตำถั่วกันเรียบร้อยพี่น้องปิ้งกบทั้งนางก็เรียบร้อย สุกเป็นที่เรียบร้อย
ทางบนังก็มีลอกให้แล้ว
บ่ ไปกินอยู่ไสกินอยู่นี่บ่หรือผู้
อยู่พูดแล้วจะมาห้อม
ฮะ
อยู่พูดมันจะมาห้อม
อืม
ไม่ยังไม่อยาก นั่นไง ไม่อยากจะเอาไปกินทางไหน
คนกินน้ำหมูบ่ได้
เป็นหยัง
กินแจ่วบ่ได้กินตำถั่วบ่ได้
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆพี่น้อง
เลย
ไปนะไปไปลุง
ผู้วินหาย
น้องจะมาลุง
วิน
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง
คือเสียงเหิน
ปิ้งปลาตำหมักถั่วมาเด้อ
ไปนะ
ปิ้งกบ
ไปเออไปไปเด็ก โอ้ยแต่จอบบุยากเขาเพ่นกับบุกิน
มันไปยังก็บอกวินนะมะ
เต้นไปเลย
ยายจะไปตีละกันพ่อได้สินำจังหน่อย
นั่งลง
ปลาบ่แหม
มาแม่
หนังดีวิน
ปิ้งปลาซ่อนนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีเด้อพี่น้องเป็นไงเหมือนนั่งอยู่เตียงเตียงเขา
หาพ่อจ้าลูกก็หลอกงานหาพ่อ มาหามาตัว
จับ ก็ยังว่าให้พ่อ หลอกหนัง
ขามันเนี่ย
มันบ่ได้เข้าใจว่าภาษาลาว
กินบ่แม่ป้อน
มาพี่น้องมาอาหารแลง ตำถั่ว
ปิ้งกบ
ปิ้งกบปิ้งปลา
ไม่ไหนตัวหนึ่งค่ะ
อยู่ไอ้ตัวย่างอยู่บนหนึ่งค่ะ
หนัง
แม่บุกเตี้ยสด
บุกี้ก็ยังออกเนี่ย
ปิ้งปลาซ่อน
ออกเลยอยู่บ่
ผักสมผักก่อนท้ายเด้
เนาะ
ไปกินอยู่โขงแห่งแซ่บผักสมผัก
ปิ้งกบเนาะ กินในโคกห้าขี้เกียจ
พักงานกระแทกคือโค
เขาก็แม่นะแค่เสียง เขา แข้งเขาก็แม่
เราไปอุ่นเขาเย็นเลย
ดูครับ
เนี่ยเขาเป็นแม่
มันสวย ไอ้ปิ้งไก่มัน ไป มันหก
ปลาโข
ปิ้งปลากดปลา
มันเป็นยังไง
ปลากด
เนี่ย ปลาโข
หัวมันคือกันเนาะ
อย่าเถียงกันอยู่ปลากินหมด
เอาบ่
ปลายังกับแซ่บเปิดมันสุกอ่ะ
ตัวนี้
ปลาใหญ่บ่มีใหญ่สุดมันมีทำ
จำเจียวนะ
ตัวไหน
แจ่มอยากจำแจ่วปะแจ่ม
ตัวนี้
อยากไปเอาปรากฏมาครับ
กินข้าวแต่เช้า จำตัวไร
มึงอยากกินกบบ่
อืม
หืม
ที่เขาคือหมักแต่คำเนี่ย บ่หิวเขาบ่
ในคนบ่ได้อยากกินข้าว
มันบ่อยากนะ มันอยากไม่ถึงอย่างมันก็งัดเอางัดเอาไปแล้ว คือพี่วิ่งกินข้าวหยาง
เอาซ้ำมาหอนแทน
จริง
เขากินแต่หนัง
กินแต่นั่งกินเลย
ให้ประตูมันไปใช่
มื้อนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย
สิได้เลย
ลาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าวาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ไปดี
สบายดี
ไป